ครับวันนี้มา ทำคลิป ความคืบหน้าตำราตู้เซฟของสถาบันนะครับ ตอนนี้ จัดทำ เสร็จประมาณ เก้าสิบ เก้าเปอร์เซ็นต์ ละกัน เพราะที่จะทำ ในวันนี้ก็คือสารบัญ เพราะเนื้อหาได้ทำจบแล้ว วันพรุ่งนี้คงจะส่งลงพิมพ์ได้ ครับ ตำราเล่มนี้ให้ประโยชน์มากๆ คุ้มค่าครับสำหรับผู้ที่ คิดจะทำกุญแจตู้เซฟแต่ไม่มีความมั่นใจในการทำ เพราะรายละเอียด ในการทำ ของตำราเล่มนี้สอนตั้งแต่ตู้เซฟที่ล็อกอยู่ การเปิด การตั้งรหัส การทำกุญแจ การเรียนรู้กลไกภายใน ครับ แม้แต่ จุดนี้ที่ อยากจะให้ ผู้ที่ดูคลิป ได้รู้สึกว่า คุ้มค่าการทำกุญแจแบบเจาะหลุมครับ เห็นไหมครับ สามารถบอกคนสามารถ เรียนรู้หรือ ทำได้โดยไม่ต้องเจาะ เพราะเดี๋ยวนี้กุญแจเจาะหลุมมีเยอะครับ สนใจ สั่งจองยังให้โอกาสนะครับ เพราะสำหรับเล่มละ สามพัน ก่อนหนังสือออก หนังสือออกเล่มละ ห้าพัน ครับ สนใจจองช่วงนี้ให้สิทธิพิเศษ ศูนย์ แปด สาม เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง สาม หนึ่ง สาม สาม ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ